Roshop บริการกด game pass rate สิบ แมป BloxFruits แมป Shindo รับกดเพชร All Star และแมปอื่นๆ รับเติม Robux แถมมีบริการอื่นๆในเพจอีกมากมาย ใครสนใจติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะ
เอาเลยครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ในแมป All Star กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวเซเบอร์นะครับ ก็เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็จะเป็นยังไงก็ไปดูกันในคลิปได้เลยนะครับ เอาเลยครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเราจะวางเซเบอร์กันนะฮะ ซึ่งเซเบอร์ผมไม่มั่นใจว่าเป็นตัวปั๊มตังค์ป่ะนะ เดี๋ยวผมลองไปเล่นในโหมดอ่าโหมดอื่นนะ อันนี้เป็นโหมด training เนาะ อ่า อันนี้เป็นเซเบอร์ห้าดาวนะ เป็นตัวตี ground นะครับ ตีพื้นนะครับผม ซึ่งนะครับ skill การโจมตีนะครับ ก็จะเป็นแบบว่า Circle เอ โอ อี นะครับ Circle เอ โอ อี เนาะ อ่า เดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะฮะ โอเค นี่ครับผม ดูโมเดลนะแต่ทำไมมันไม่เห็นดาบ มันมันต้องเป็นดาบใช่ไหมปกตินะครับเซเบอร์ก็สำหรับค่าวางนะครับ ก็จะอยู่ที่ ห้าร้อย เท่านั้นนะฮะ ส่วนส่วน damage นะครับ ก็เอ้ยเพิ่มตังค์ด้วย อ่าเซเบอร์เป็นตัวที่ตีด้วยนะครับ แล้วก็ได้ตังค์ด้วยทุกคน อ่า จะได้ตังค์ต่อ wave อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ แล้วก็ damage อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้า นะครับ ระยะ สามสิบห้า นะครับ แล้วก็ตี สามจุดห้า วิ ถือว่า ถือว่าไม่ ไม่น่าเกลียดนะครับ ถือว่าดีด้วยนะ เป็นตัวเพิ่มเงินด้วย แล้วก็เป็นตัว damage ด้วยนะฮะ มา เราลองมาดูท่ากันนะฮะ ไหนดูท่าหน่อยเซผมไม่เคยดูเฟสเลยนะ ว่าจะดูเฟสอยู่ ดูไปตอนเดียวแล้วก็หลับ ปุ๊บ อ๋อ เป็นท่าพุ่ง พุ่งไปฟันนะฮะ แต่ทำไมผมไม่เห็นดาบอ่ะ มัน bug วะเนี่ย <laughs> ตัวผม bug วะเนี่ย มันผมไม่เห็นดาบเนี่ย เออ อาจจะยังดาบอาจจะยังไม่โผล่หรือเปล่า ดูใหม่นะฮะ ปุ๊บ เข้าไปฟัน เนี่ยครับ เป็นการเข้าไปฟันจ้วง อ่ะ อันนี้ผมปรับภาพสุดเลยนะ ปรับภาพเกือบสุด อ๋อ มันมี มีไอ้นี่อยู่ เห็นปะนะครับ เหมือนเป็นลมหรือเปล่า <laughs> เหมือนเป็นแบบ เป็นเสียงนะครับ ทุกคนสังเกตเห็นมันก็จะมีเสียงนะครับผม โอเคครับ ก็อัพขั้นต่อไปนะครับ ขั้นที่หนึ่งเนาะนะครับ ใช้เงิน หนึ่งพัน นะครับ บวก damage มา หนึ่งพันห้าสิบ นะครับ แล้วก็บวกตังมาด้วยนะครับ เจ็ดสิบห้า บาทต่อ wave นะครับผม โอเคครับ ขั้นต่อไปนะครับ ขั้นที่สองนะครับ ใช้เงิน หนึ่งพัน นะครับ บวกระยะมา ห้า บวกตังมาอีก แปดสิบ นะครับ แล้วก็บวก damage มา หนึ่งพันสองร้อยสิบ นะฮะ อัพขั้นที่สามนะครับ ใช้เงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ บวกตังมา หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็บวก damage มา หนึ่งพันสามร้อย นะครับ อ่ะ อัพต่อไปครับ โอเค ต่อไปเปลี่ยนท่าแล้วนะครับ อัพขั้นที่สี่นะครับ เปลี่ยนท่านะครับ ใช้เงิน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บวกระยะมา สิบ นะฮะ แล้วก็ อ่าบวกเงินต่อ wave นะครับมาหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็เพิ่ม damage มา หนึ่งพันสี่ร้อย นะฮะอ่าอ่ารอบนี้เปลี่ยนการโจมตีนะครับ เป็นการโจมตีแบบว่าอ่าทรงกระบอกทรงกลวย <laughs> นะครับทรงกลวยนะครับผมปึ๊บลองดูเฮ้ยอู้ทัดเมื่อกี้ดาบโคตรสวย แต่ท่าคล้ายๆของอา อาซึนะเลยนะครับ นี่ครับลองดูดาบ ปึ๊บอืมแต่แม่ง skill โคตรเร็ว <laughs> skill โคตรเร็วอ่ะแบบใช้ท่าฟันปึ๊บปึ๊บเร็วมากนะครับดาบออกสีฟ้าๆนะครับเมื่อกี้ท่าฟันเมื่อกี้นะออกสีฟ้าๆนะฮะ โอเคนะครับอัพขั้นต่อไปนะครับขั้นที่ห้านะครับผมขั้นที่ห้าใช้เงิน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็บวกอ่าตังต่อ wave นะครับมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับแล้วก็ เพิ่ม damage มาอีก สองพัน นะฮะ โอเคครับผม ตอนนี้นะครับก็เพิ่มตังต่อ wave อยู่ที่หกร้อยห้าสิบห้านะครับแล้วก็ damage อยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ระยะห้าสิบตี สามจุดห้า วินะครับถือว่าตีเร็วนะครับแล้วก็ระยะไม่ได้ขี้เหร่นะครับนะแถมเป็นตัวที่แบบได้ตังค์ด้วยนะครับดีมาก อัพขั้นที่หกนะครับใช้เงิน หนึ่งพันห้าร้อย นะครับแล้วก็บวกตังต่อ wave มาสองร้อยนะครับแล้วก็บวก damage มา สองพันห้าร้อย โอเคนะครับก็อัพขั้นสุดท้ายนะครับขั้นที่เจ็ดนะครับใช้เงิน สองพัน นะครับบวกระยะแปดสิบ แปดสิบ อุ้ย ไกลมาก นะครับแล้วก็บวกการโจมตีต่อครั้งนะครับอ่ามา ศูนย์จุดสาม นะครับแล้วก็บวกตังต่อ wave มาอีกสามร้อยนะครับแล้วก็แล้วก็บวก damage มาอีก เก้าพัน เฮ้ยเป็นตัวที่ดีมากทุกคนนะครับดีมากตัวนี้ดีมากผมบอกเลยว่าโคตรดี นะครับเป็นการโจมตีแบบว่าโอ้มันมันไกลก็จริงแต่ว่าการโจมตีมันแคบไปหน่อยนะครับวงการโจมตีนะ ถ้าโอ้ เค ยี่สิบ โอ้โอ้ ก็เท่ โคตรเท่ทุกคน โอ้มันตีเร็วด้วยอ่ะโอ้ ตีไกลตีเร็วทุกคน โคตรดี บอกเลยผมบอกเลยว่าถ้าอัพตันนี่ ผมบอกเลยนะครับถ้าอัพตันนะครับ damage อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น ได้นะครับแล้วก็บวกเงินต่อ wave มาประมาณ สองพัน นะครับ สองพัน ได้ไหมประมาณนั้นนะครับผมว่าเออแล้วก็ตีเร็วด้วยโอ้โห ใช้เงินค่อนข้างน้อยนะครับใช้เงินแค่ประมาณเท่าไหร่เอง แปดพัน ป่ะ แปดพัน ห้าพัน นะครับ เอ้ยใช้เงินประมาณไม่ถึงหมื่นนะครับใช่ไหมเออไม่ถึงหมื่นนะครับอัปเกรดเจ็ดขั้นนะครับผมไม่ถึงหมื่นนะเฮ้ยตัวโคตรดีอ่ะทุกคนนะครับมีคนบอกมาว่าถ้า อ่าต้องดูราคาตัวขายใช่ไหมแล้วก็เอาไปบวกบวกอ่าราคาตัวขายด้วยกันนะครับคูณสองนั่นแหละเออ สี่พันเก้าร้อย คูณสองก็จะเท่ากับราคารวมใช่ปะ อันนี้ไม่มั่นใจว่าน้องเขาพูดถูกหรือเปล่า นะครับดู skill ใหม่ฮะทุกคนครับเป็นการแบบว่าอ่า มันคืออะไรผมก็ไม่มั่นใจไม่อยากพูดเดี๋ยวพูดผิดเนี่ยครับดูเท่โอ้โหดาบ โคตรโอ้โห โคตรเท่ บอกเลยว่า story แน่นอนตัวนี้ meta story ได้เงินด้วยมี damage ด้วยทุกคนตีเร็วด้วย นะครับ การโจมตีคล้ายๆกับลูฟี่นะแบบตีแคบๆแบบนี้นะครับ นี่โอ้โห เท่จัด เท่จัด แต่ทำไมมันเหมือนมีแสงอยู่ตรงหัว <laughs> ดูดิเหมือนแสง เหมือนแบบคนหัวร้อนแล้วก็ปล่อยพลัง <laughs> โอ้มันมีระเบิดด้วยอ่ะทุกคนมีระเบิดตรงปลายด้วยนะฮะ โคตรเท่ นะครับก็สำหรับเซเบอร์ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับแต่ผมลองดูเรื่องของตังค์ให้ โอเคครับสรุปได้นะครับก็ราคาประมาณ เก้าพันแปดร้อย นะครับก็ถือว่าอ่าเป็นเรื่องจริงเนี่ยที่เราเอา สี่พันเก้าร้อย ไปคูณสองนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องจริงนะ เออนะครับได้ เก้าพันแปดร้อย นะครับค่าวางแล้วก็ค่าอัพนะครับถือว่าเป็นตัว story ตัวหนึ่งที่ดีมากเลยนะครับผมบอกเลยนะครับก็โอเคสำหรับคลิปนี้นะก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็อย่าลืมไปทำเซเบอร์กันนะครับผมเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีเลยนะฮะ ไปแล้วครับบ๊ายบายครับผม